เรามาดูในส่วนของการโพ้งหัวแขนนะคะ โดยส่วนตัวของจูนะคะ เวลาเราจะโพ้งหัวแขนนะคะ จูจะชอบให้แบ่งเป็นสองส่วนนะคะ สองส่วนนะคะก็คือเป็นส่วนบนกับส่วนล่างนะคะ โดย การแบ่งส่วนก็คือเริ่มจากที่เรารูดหัวแขนนะคะ ช่วงของรูดหัวแขนเนี่ย จูจะพยายามทำหัวแขนให้มันงุ้มเข้ามานะคะ ให้มันมีความงุ้มเข้ามาเพื่อที่เวลาเรา ใส่กับตัวเสื้อนะคะ ตัวเสื้อเขาก็จะดันออกไปเนาะ แล้วแขนเราก็จะแบบออกไปตามตัวเสื้อที่แบบดันออกไปนะคะ ทำให้ไอตัวของตัวแขนมันไม่หุบเข้ามาในตัวเสื้อนะคะ เพราะฉะนั้นจูก็จะแบ่งเป็นสองส่วนในการโพ้งนะคะ ก็คือช่วงบนก็คือจะประมาณนี้นะคะ ก็ให้มันงุ้มเข้ามา แล้วตรงส่วนด้านล่างนี้ก็คือเราจะโพ้งให้เขาแบบว่ายืดหน่อยก็ได้ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เวลาเราแกว่งแขนเวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะ มันจะทำให้เราไม่รู้สึกตึงหรือรั้งนะคะ ถ้าเราถ้าเราฝืนให้มันโค้งแบบว่าเอ่อตึงทุกส่วนมันก็จะไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องแบ่งส่วนในการโพ้งเนาะ ก็ก็คือตรงนี้โพ้งปกติได้เลยค่ะ หรือว่าตรงนี้จะอ้าหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเวลาโพ้ง แล้วเวลาโพ้งเนี่ยจูก็จะเริ่มโพ้งจากเอ่อตรงบ่าหลังนะคะ ตรงบ่าหลังนะคะ เพื่อที่จะให้ใต้ท้องแขน ซึ่งมันเป็นส่วนที่สามารถมองเห็นได้บ้างในบางกรณีในบางของแบบแขนนะคะ มันจะได้แบบว่าเป็นด้ายโพ้งเส้นเดียวเนาะ มันจะได้ไม่เป็นโพ้งทับกันอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มโพ้งกันเลยเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จูจะเริ่มโพ้งกลางนะคะ บ่าหลังเนาะ เนี่ยเราเริ่มมาแล้วเราก็ค่อยๆประคองนะคะ เอ่อ ไอ้ตรงส่วนที่เราจะทำให้งุ้มเนี่ย เราจะต้องดันเขาเข้านิดหนึ่งนะคะ หมายถึงว่าดันเขาเข้ามาอย่างนี้ เพื่อที่จะให้เขามีความ เอ่อ งุ้มเข้านะคะ เนี่ยนะคะ จูก็จะผลักให้เขางุ้มแล้วก็ดันเขานิดหนึ่งนะคะ ดันเขานิดหนึ่ง ก่อนหน้านี้จูก็ไปเย็บ เอ่อ เย็บย่นมาทีนึงแล้วนะคะ เพื่อให้เขางุ้มนะคะ เวลาเราหลังจากที่เราเข้าหัวแขนเสร็จเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยจูก็จะพยายามดันเข้ามานะคะ แล้วก็งุ้มเขาเข้าไปนิดนึง แล้วพอเราถึงช่วง ช่วงบ่านะคะ เราก็จะเริ่มปล่อย เริ่มคลายเขานะคะ ปกติเลยค่ะ ก็ดันเป็นตรงปกติได้เลยค่ะ เพราะว่าตรงช่วงนี้เราจะต้องใช้เวลาเราแกว่งแขน เวลาเราอะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วแต่จะให้สวยงามนะคะ เพื่อนๆตัดตรงนี้ออกก่อนเนาะ นะคะ ตัดเข้าออกก่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดเข้าชิดๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะออกมาค่อนข้างจะโอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะยืดหน่อย ตรงนี้ก็จะงุ้มหน่อย เหมือนที่จูบอกนะคะ ก็เป็นเทคนิคในการโพ้งหัวแขนในส่วนตัวของจูนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์โฆษณาจูนิดนึงเนาะ